แป๊บนึงมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
โอเคเข้านะ มันช่วยกันดันนะ จะตีแตกนะไหวไหมตัวเดียวอ่ะ
พาราสายแถบอยู่พาราสายแถบอยู่
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป คิดอยู่ ไอ้มอสตายตายตายอายุไว้แล้ว <coughs> รอเขาหินคนหนึ่งรอเขาหินคนหนึ่งรอสั่งเขาหิน
จ่อแล้วนะ
ชิดหินไว้ชิดหินไว้เดี๋ยวสั่งเคาะชิดหินไว้ไม่มีอะไรไอ้มอสรอขวดอยู่ จะหมดจะหมดใครติดใบติดอะไรเดินมาหากูนะกูอยู่ตรงนี้
สอนเชียร์ปลาสอนเชียร์เลย
ไอ้มอสขวดโล่ตัวนี้ออกไปดิ ติดดัดมันมีโล่ตัวนึงอ่ะกูติดดัด
เราตัวนี้ไปไว้ในไว้เชื่อข้างใน
ไปเข้าไป เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเคลียร์เคลียร์ ติดดัดหมดแล้วสองตัวเลย ตัวนั้นก็ติดหมด ไอชี้ติดใบป่ะกูดิดให้ โอเค
ออกที่สองใช่ไหม
เอาไงตีแตกเป็นของเราเลยไหมเอาแบบเล่นง่ายๆไหม บอสจะได้ปวดง่ายๆหรือว่ายังไม่ต้อง ไม่แล้วนะ ระวังมันติด แมวตาย
45นะครับ
สวย
รอด
ชีวิตข้างบนวิ่งข้างบน
ประเทศชี้จัดการตรงนั้นนะ ไม่มีตัว damage ไปฆ่าไอชีต้องฆ่าเองว่ะ แต่จะช่วยดัดอยู่ ไอมอสออกมาจากช่องไม่ถึงต้องให้ตัวอื่น อ่ะตัวไหน damage ถึงบ้าง โอเคยุ่งไปปลดละ โอเคมีคนยิงด้วยอ่ะ อ่ะดับแล้ว
เอาไปปลดสอนเจียนหน่อยปลดสอนเจียนหน่อย
นี่ผมปลดแล้วอยู่เนี่ยปลดแล้วปลดแล้ว
โลมันหงายท้อง
เรียบร้อย
พาราพารา
สวยโอมาออกไป
จริงเหรอ เอาแบบปลาไม่เข้า
ใส่แมงพองเหรอวะ
น่าจะแมงทอง
ปลดไม่ออกวะ
ดิดได้ป่ะดิดได้ป่ะ
เอ่อ
แอดระวังแอด
แอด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 
800ตี800ตีเลย บ้านเราเลย
มันหนีหมดเลยวะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วนะ
เออเข้าไป รัดอยู่
โลหลุดแล้ว
โล่ โอเคตาย ใครเล่นบาทแอปหน่อยดิ อ่ะ
ได้
โอเคสวย
แอดแอด บาดไหน
แล้วใครแลนอ่ะไอหนูแลนอีกทีนึง
บาดเอง
กูเสี่ยวมันติดแล้วกูโดนด้วยวะ อยู่นี่ดีกว่า
แบบเริ่มหมดนะครับ49 30 วิ
โอเคโอเคกูออกไปแท็บ
ก็800ที หาไม่เจอ
ให้หมอเชียร์ไปค่อยๆให้หมอเชียร์ไป
แอดเหรอแอดเหรอเชิญนม
เข้านะเข้านะ เข้าเต็ม
เวลาครับ 52 24 วิ โซลาตายอีสปริงกำลังเดินแอด
แอดไม่เป็นไร แอดผมเวทอยู่ เล่นได้เล่นได้ชิวๆ
ตาย
จะโดนบ้างโอเค พายุไว้อยู่พายุไว้อยู่ ค่อยๆเคลียร์ไป
ตาย
เออค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ชิว พายุอยู่เรื่อยๆ
อาตมา แอบก่อนดีกว่า
ตายพาราตาย หูใจหูใจอะไรอย่างอ่ะ ม่วงๆหน่อยอ่ะโอเค
เกียร์ ติด
ตายเหลือตัวเดียว
เกียร์ตาย ไหนยุงวิ่งเยี่ยวิ่งออกเลย
เขาอีก
โซลามันเข้ามาไวจังวะมันเรียกซ้ำเหรอ
น่าจะ ค่อยๆเล่น
ประดับแม่งหลุดหมดเลยเยอะเข้าไป
สวยเลยบอสต้องงั้นเพื่อน จุดนะทุบให้หน่อยทุบแถบให้หน่อย แถบให้ตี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 
ตีหินตีหินตีหินข้างในตีหินหน่อย
ตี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 โอเคเซตใหม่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 มันติดมันติด
โอเค ใครเติมของก่อนเรียก
ดิส ใครดิสกูได้
ยังติดอยู่ยังติดอยู่
กูดิสหมดนะ รันกันเองนะ มันเรียกซ้ำเมื่อกี้มันเรียกไม่ได้ละ หรือได้อีกทีหนึ่งตอนก่อนจบเลย
ไปจบ57 58
ใช่
5400เต็มหมดเลย จบ ข้างในให้ อยู่ว่าไม่อยู่แล้วดิเรียกออกโทษที ข้างในมีตัวเคลือบป่ะน่ะ
ให้หนูเดินได้ปะ
มีเจเนอีกตัวหนึ่ง
แรมเข้ามาเลยหนูไวๆ เร็วๆแถบหน่อยแถบหน่อยแถบหน่อยแถบเลยแถบเลย
แถบหายแถบหาย แถบหายแถบหายแถบหาย
เดินเข้าไปไอ้หนูไวๆ มิ้นเดินออกมามิ้นเดินออกมายุ่งจะได้แถบ
เจเน
ติดทุบหน่อยทุบหน่อยอันหน้า มิ้นติดอันหน้า หายละ อ่ะเดิน โอเคไอ้ดำอีก
โลก
อ่ะเข้ามาเข้าไป เดิน เดิน เออไป
ข้างนี้ด้วยแล้วก็แปรง แปรงแล้วเดี๋ยวแม่
มา เข้า ดิส damage ไป สวยเฟิร์ส
มันเรียกมันเรียกมันเรียก
โอเคพายุไว้อยู่พายุไว้อยู่ ไม่มีอะไรไอ้เฟิร์สพ่นไฟหมด เดินไม่ได้ เฟิร์สพ่นไป พายุให้มันอยู่มันเดินออกจากตรงนั้นไม่ได้เลยเพื่อนโดยชิดหนักอยู่ มันโดนหลับกันนั้นน่ะ ระวังแมวเคลียร์แมวก่อนแมวตายไปแล้วใครหลับวะบาทหลับ แล้วกูดิสบาทไม่ได้ด้วยดิสได้แล้ว
ผมดันแล้ว
มีข่าวดีจะบอกไอ้สัตว์เกมกูหมด แป๊บนึงไอ้หนูหันกลับมาดิสเพื่อนได้ปะวะ
ตัวเลยไม่เปล่าวะ
เกมหมด
ไปก็ไม่ได้ติด
ขอโทษ โดนสิทธิ์ด้วย
โดนสิทธิ์อยู่โดนสิทธิ์อยู่โดนสิทธิ์อยู่
ดิสไม่ได้เลยต้องรอไอ้
ไม่เป็นไรใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเอ้ย
ดิส
ให้ หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัวมองไม่เห็นหรอกกูหายตัว หายตัวหายตัว
ยัง
เหลือตัวเดียวมันเหลือไม่กี่มัน
หายตัว หายตัวมาแล้วเฮ้ยเชี่ยนั่นมา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เชี่ยนั่นมาละ หายตัว โอ๊ยตายตายเลยกูตายกูตายเลยอ่ะเลย
เหลือมาแลน
แรงเลย
ไม่แลนไม่ได้ไอ้เหี้ยหมด